เอาละโยมไหนใครมีรถบ้างจ๊ะยกมือขึ้นสิ เอาตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เป็นต้นไปเลยนะ โอ้รวยขึ้นเยอะเลย รถเราเก่าเพราะอะไรโยม ข้างบ้านมีรถใหม่โยมมาเทศเองมาโยมมา โยม โยมตอบอย่างนี้แล้วอาตมาจะไปต่อยังไง แสดงว่าเราข้ามขั้นตอน จะถอนฟันมันต้องฉีดยาชาก่อน พนมมือขึ้นมาสิ มันต้อง clean and clear ก่อน อย่าเอาความรู้เข้ามาในห้องนี้ด้วย ตำแหน่งเอาวางไว้ข้างนอก อายุนี่สำคัญเลย บางทีอายุขวางความรู้ใหม่เรา เพราะเรารู้สึกเราอายุเยอะแล้ว เราไม่อยากจะรับรู้แล้วบางทีเราอายุเยอะแล้วไงไม่ต้องสอนผมแล้ว อายุตำแหน่งความรู้จะขวางความรู้ใหม่เราเอาวางไว้ข้างนอก ที่สำคัญจะทำให้วิทยากรทำงานลำบากด้วย